ผมพาหลานสาวคนสวยครับ มาดูชุดนะครับ น้องก็จะได้เสื้อคลุมแล้วก็เป็น
คนสวยสวัสดีเจ้า
เอาสาวๆมาด้วย
มาเจอเป็นกล้วยอ๋อควรแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ป้าพาเห็นตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ
เจ้า
พามาดูชุดหน่อย น้องฟิงค์
แล้วอุ้ยอะไรน้อง
สวยอยู่นะเนี่ย
หมดเลย
น้องฟิงค์ตัวนี้สวยนะเนี่ย
น้องเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สวยนะต้าดูยังชอบเลยเนี่ย
อ๋อ
ตัวเท่าไหร่ป้าพา
น้องหนุน
คนละลายกันดูดูแขนดูแขน ดูลายที่แขน ดูลายตรงนี้หนูนี่เห็นไหมลายคนละอย่างกันนะ
เนาะ
ลองเทียบกันดิ
เนาะ
รูปหัวใจ ดูดิรูปหัวใจเห็นไหม หนูดูที่คอด้วยดิ
นี่ตัวไหนคะยังบอกออกเนาะ
ตัวนี้ครับปั๊บ
เจ้าน้องลองใส่ได้นะคะ
น้องฟิงค์เชลต้า ตัวนี้สวย ครับป้าพาตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันไหนเจ้า
เนี่ยตัวแขวนนะครับ
ตัวไหนคะอันนั้นตัวละพันเดียวเจ้า
พันเดียวเอง ตัวฟิงค์
ค่ะ เอาลงมาห้องลองใส่บอกค่ะมีมีหลายแบบแล้วค่ะ
สูงมากเลย <laughs> ทำไมมันสูงมากเราพิมอยู่บนยอดนู่นเลยนะ
อันข้างในนี่ก็
ไม่มีราคาแบบพิเศษสุดอะไรเงี้ยเออลูกตัวนี้ก็สวยฟิงฟิงลูกนี้ก็ตัวนี้ก็สวยลูก
ได้ค่ะ
น่าเหมือนกัน
เจ้า
อ่าอ่าลูกลองเลยตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เขามีไซส์
พันเดียวเองนะต้าตกใจเลยปกตินะต้าซื้อสูทตัวกี่พันนะลูก
มีหลายอย่างแล้วค่ะ มันจะพูดไปหน่อย
ตัวละสองหมื่นค่ะ
<laughs> พูดอย่างนี้คนดูก็เชื่อมาสิ
เจ้า
ตัวนี้ตัวนี้เท่าตัว
ชอบตัวไหนลองใส่ได้นะเจ้า
ตัวนี้สวย แต่ว่าตัวเนี้ยสวย
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวเท่าไหร่
อ๋อเหมือนกันเนาะ
ถูกชะตามากเลยอะ
ทุกชะตานะ
ตัวเท่าไหร่เงี้ยครับ
อันนี้ก็พันแต่ว่าดืนหุ้นราคาแปดร้อย
อือหือนึกว่านึกว่าสองร้อยดีจะทัดแย่เลย
เจ้า ลองใส่ดูค่ะ
อาสาวลองลองประมาณก่อนลูก
ไหนเจ้า
เออ
อันนี้อันนี้น้องอย่างก็ค่ะ
น้องฟิงค์นางเอกใหม่ครับ
อ๋อนางเอกใหม่ค่ะเจ้า
เป็นไปคำประกวดนางงามด้วยที่หนึ่งก็เลยเอามาเป็นนางเอก
เนาะ นางเอกได้หุ่น
นั่น
เนี่ย
สูงๆมา
มันจะ
เนี่ย
เลยแหละ
ลอยเอวจะลอยไหมลูก
มันลอยไปนิดนึงวะ
ถ้าตัวอื่นมันจะมันจะเอวลอยไปนิดนึง
มีใหญ่กว่านี้ไหมคะ
มีมีส่วนใหญ่กว่านี้อยู่ค่ะ
เออน่ารักนะ
น่ารักนะแต่ว่าเอวลอย
น้องแล้วน้องอิงไปไหนแล้วอ่ะ
น้องอิงอยู่นี่จ้ะ
ตัวเกงตัวน้อย
น้องอิงจ้าซื้อได้นะ
อะไรนะคะ
<laughs> ซื้อได้นะจ๊ะ บางทีคนอื่นที่ซื้อถามเขาจ้างจากร้านสาวจะซื้อให้ตัวนี้มึงนู่นนี่นั่นเลยนะ <laughs> ปาดเหงื่อเลยครับ
นี่สี่สี่สิบอย่างนะคะ
อันนี้สามแปดค่ะ
โอ้เล็กกว่าอีก
หนูหนูใส่เบอร์อะไรลูก
เล็กกว่าอีกจะมีแบบยาวอย่างค่ะน้องชอบเหรอคะ
ป้าพาเขามีเสื้อแบบเสื้อแบบว่าของ กะเหรี่ยงของไทยใหญ่
ค่ะ
ของพื้นเมืองมีเบิด
เสื้อชาติพันธุ์เนาะ
นะครับเสื้อผู้หญิงผู้ชายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะผู้ชายก็มีอันนี้ผู้ชายใช่ไหมครับป้าพา
ใช่ใช่
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
เสื้อเสื้อผู้ชายอันนั้นตัวละพันเจ็ดอ่ะ
พันเจ็ดเองน้องฟิกเอาตัวผู้ชายดีฟ่าหนู หนูเอวลอยสวยกว่าลูกอย่างนี้ไม่ไม่โดนใจ
เอวลอยเนาะ
เอวลอยตัวเมื่อกี้สวยกว่าลูกท่านหลอดตัวนี้นะแต่ไหนหนูข้างหน้าหันหน้านะครับ
นี่เจ้าอันนี้ตัวใหญ่ค่ะน้อง
หันหน้ามาหน่อยลูก หนูใส่แล้วให้น้าต้าดูดิ
คนสวยนี่ลองอันไหนก็สวยอะเนาะ
นั่น
ใน
ตัวสั้นตัวยาวสวย
เป็นไง
ถามคนจ่ายตังค์หรือยัง
แหม
<laughs> ดูเอวลอยเจมอนจะเจมอนเอวลอย
สี่สิบส
ตัวสั้นนะคะลอยๆงามก็ยอด
อันนี้
โอ้ย ก็ดูดีนะน้องฟิงอันนี้นะไหนน้องฟิงหันหลังให้นาต้าหน่อย
นะคะ ตัวเนี้ย ตัวนี้เราแขนยาวได้แล้วยอดทรงจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เอาตัวนี้ได้พอดีลูกตัวนี้พอดีลูก
เนาะ
พอดีแล้ว
ตัวนี้พอดีลูก
จ้ะ
พี่แน่เนี่ยตัวเนี้ย
แต่
โอ้อันนี้ครับกระเรียงน้ำมดเนี่ยตัวสั้นเนี่ย
แล้วมันก็ชอบโชว์สะดือครับ
แม่นเจ้า <laughs> เอวลอยลอย
อันนี้ไหนลูกอันนี้พอดีตัวลูก
เราตัวเมื่อกี้กับตัวนี้อันไหนดีกว่ากัน
อ๋อ โอเคนี่
แต่ตัวนู้นสวย
เนี่ย
เนาะตัวนู้นสวยอ่ะ
ถูกถูกใจนาต้าเอามาลองอีกทีมานาต้าดูให้เอาเอาตัวนี้ไว้ก่อนตัวนี้พอดีตัวหนู
ขอดูตัวเมื่อกี้
ตัวแรกที่ใส่หุ่นโชว์ครับ
ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยสวย
ตัวตัวตัวยาวหรือว่า
เอาให้ใครอ่ะ
ให้ตัวเอง
สั้น
นาน ให้ตัวเองค่าตัวมดได้เสื้อตัวก็แล้วกันไม่งั้น
มีอีกไหม
ลูกสาวเอา
แสดงว่ามาบ่อยสิค่ะ
แอบมาซื้อเสื้อสาวๆบ่อยจำได้มาซื้อเสื้อใครเนาะชุดกะเหรี่ยง
อืม
น้องม่อน <laughs> น้องม่อนที่ไหน น้องม่อน
เนี่ยน้องอันนี้ก็ไซส์เดียวกันเนาะสี่สิบสองเดี๋ยวลอง
จ้ะ
ในในลูกดูดิ
ลองเนาะ สี่สิบ
อันนี้อันนี้ตัวแรกที่ลอง
แต่ว่ามันดูเล็กไปหน่อยแต่ว่ามันก็วัยรุ่นเฮลเฮลโชว์สะดือลูกได้ในดูข้างล่างมา
เนาะ ถ้าน้องก็จะใส่สี่สิบสอง
แต่มันก็มันก็ได้อยู่แต่มันลอยไปนิดนึงลูก
ลอยไปไหน
แต่ถ้าตัวเมื่อกี้พอดี หนูเวลาหนูจะใส่เสื้ออะไรปะมันลอยไปนิดนึงลูก
เนาะ
แต่ตอนนี้ลายสวย หนูหนูยาว
แล้วมีสี่สิบสี่อันใหญ่
อันนี้ตัวนี้ลายนี้สวยลูกเอ่อแต่ว่ามันลอย ป้าพารถเหลือตัวเท่าไหร่นะเหลือตัวละ
เจ้า
รถเหลือตัวเท่าไหร่ป้าพา
จากจากพันสองบอกแค่หนึ่งพันแล้วลดเหลือแปดร้อยค่ะ
อืม
นี่ราคาคนสวยเนาะ
หรอ
อืม
เป็นไงราคาคนสวย
หรือว่าเจ็ดร้อยก็ได้ค่ะ
นั่น
โอ
ว่าแล้วป้าพาใจดี
้
ค่ะใจดีมากๆ
ใคร
ลดได้ลดอีก
เลยค่ะ
ขายของให้เขาหน่อยขายของไอ้มดขายของให้เขาหน่อยร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่ที่ปากปูนะคะ แล้วก็เพจก็ชื่อ
พิมพ์พาผ้าปัก
น่าน
พิมพาผ้าปากค่ะ
พี่มาซื้อหลายรอบแล้วเนี่ยนี่เป็นลูกค้าสามสี่รอบแล้ว
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะชื่อเพจเลย
ครับนี่พิมพาป้าผักนี่พิมพาป้าผักเอ้ยพิมพาผ้าปัก
โอ้
ป้า
ปัก
ย
ป้าผัก
ปักปักผ้าผ้าปัก
ในลูกลูกหันหันหลังหน่อยเออตัวนี้คุมพอดีตัวนี้มันดูใหญ่ๆนะตัวตัวกี้นาต้าว่าดูดีพอดีนะลูกตัวตัวที่แล้วอะ
ตัว ตัวที่แล้วอ่ะ
เป๊ะเลยเชื้อสายตา
แป๊บนึงแป๊บนึง
เสื้อเสื้อสายตาครีเอทีฟ
จะได้หรือเปล่า
หนูบอกว่าอะไรนะฟูออเรนเซอร์ใช่ไหม
แล้วก็จะมีแบบ
อะไร
ฟูออเรนเซอร์นะ หักหักเงินเดือนนะลูก พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นน้ำตาซื้อให้น้ำตาจะไม่ทำร้ายจิตใจหลานสาว
ใส่เองก็ได้ค่ะไม่ได้ซีเรียสค่ะ
เอ้ยจะซื้อให้ ซื้อให้สิหลานสาวสวยอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ย
พอดีลูกหันหลัง
เอออันเก็บสิบแน่
ตัวนี้พอดีลูก
ตัวนี้เหรอ
คือตัวนี้เอวพอดีอ่ะแต่ถ้าเมื่อกี้มันก็คุมหน่อยอ่ะนะอ่ะไหนไหน
เอา
ต้องหันมาทางนี้หันมานี้หันมานี้
อัพตูตู
หันอีกทีหันนี้ เอออันนี้มันมันจะพอดีขอขออีกตัวหนึ่ง
อันนี้พอดี
ไม่อีกทีหนึ่งตัวยาวไปครับขอชอบเอวลอยลอย
แต่นี้ยาวไปเนาะ อ๋อเอวลอยไปรุ่นเนาะ
อันนี้พอดี
หนูเอาตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ทีว่าไงมดว่าไง
อันอันเนี้ยเท่ากัน
เนี่ย พี่แน่ใส่ชุดนี้สิ
อย่าพึ่งเลยไม่เท่าอันนี้ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งหนูเชื่อนาต้าสิเอออ่ะหนูลองใส่นี่ทีหนึ่ง
อันนี้ใหญ่ ตัวนี้ก็น่ารัก
แต่เอวลอยนะลูกลอยมากเลยหนู
อะไรก็
เอวลอย
ลอยลอย
ใส่
ลอย
แหละเนาะ
แต่เสื้อคลุมไง
ลอยนี่แหละสวยเนาะ
โอ้
ไม่ได้จะใส่ตัวเดียวสักหน่อย
ไปคุมข้าง
เนี่ย
แต่สวยอ่ะหนูนะไหนเนี่ยในลายเนี่ยสวย
นอกเนาะ
มันตัวเล็กไป
ไหนสวยเนาะ
แต่มันลอยไป
มันลอยนิดนึงนะ
แขน
แล้วตาเจ้าอ่ะ
อืมแขนมันลอย
แขนอ่านลอยแขน
อันนี้แขนสั้นเนาะแต่มีตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่ตัวยาวอ่ะที่แขนยาวกว่าเนี่ย
สวย
จ้ะ
อันนี้เนาะอันนี้เออตัวนี้
ก็คือตัวเนี้ย
หนูหันหลัง
แขนยาว สี่สิบสอง
ลอยนิดนึงอ่ะ
งั้นก็ตัวนั้น
อืม
สวยทุกตัวเลยเนาะ
ไม่ไม่ป้าพาขอดูตัวนี้ทีนี้เนี่ยขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดสินใจตัวนี้ที่ว่านาว่าใหญ่ปะ
จ้ะ นี่ไง อันนี้แขนยาวจ้ะ
มาหนูใส่มา ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่เนี่ยโชว์พุงด้วยนะลานสาวกู อ้วนหรือเปล่าเนี่ยกินเยอะป่ะ
อันนี้มัน
อ่าหันหลังมา
อืม
มันสูงเหมือนนางแบบเลยเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้พอดีลูกเอาตัวนี้ดีกว่าลูก
เนาะ
ตัวนี้หรือตัวนู้น
อืมเอาตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้แขนยาวค่ะตัวนี้
ตัวนี้หรือตัวเมื่อกี้พี่
ตัวสีส้มสวยกว่า
ไม่แต่มันเอวลอยไง
ตัวนี้สวยตรงนี้
ไม่อันนี้มันแขน
อันนี้ยาวนะแต่มันแขนยาวแล้วตัวเสื้อก็
เมื่อกี้แขนมันลอย
อ๋อ
ยาวนะ
อันนี้มันพอดีแล้วลูกตัวนี้ได้อยู่
แต่ว่าสวยนะเหมาะมากเลยอืมอันนี้ก็ได้จ้ะ
เออนี่ไง
น่ะ ตรง
นางเอกเราอุตส่าห์เชียร์
มีรอยเดียวเหรอจ๊ะ
ค่ะสี่สิบสองแขนยาว
มาลูกตัวนี้จองไว้เลยเนี่ยตัวนี้ถือไว้ก่อน เออนั่นแหละ สนใจอะไรไหมจ๊ะน้องน้องน้องอิง อย่าทำร้ายจิตใจหนู หนูเอาพี่จะต้องจ่าย ลูกตัวนี้พอได้อยู่ใส่ใส่ไปก่อน
เขามีใบเซอร์นะคะ
แน่นอน
โอท
ร้านเขามีมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะอันนี้เหรอคะ
ลายหัวใจเนี่ยเออลูก
อ๋อลายหัวใจ
อ๋อนี่ไงลายหัวใจลูก
อันนี้หัวใจเนาะหัวใจนี่แขน
จ้ะ
แต่อันนี้
มันจะสั้นนิดนึง
อันตัวเมื่อกี้ป่ะ
เราลองใส่ได้ค่ะสี่สิบสองเท่ากันเนาะ ไซส์เดียวกันแต่ว่าแขนจะมีสั้นมียาว
อ๋อ นี่อันนี้
อันนี้สี่
อันนู้
สวย
สิบ
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวที่โชว์ใช่ไหม
ต้องลองนะ
อันนูเอาถอดตัวนี้มาตัวนี้นะถือตาทำไม่ได้ก็คือตัวเนี้ย
เราลองลองดูเนาะแต่ตัวนี้คู่เป็นสีนี้นะคะ
จ้ะ
ได้อะมาลูกมา
คู่แดง
มาลองได้เดี๋ยว ค่อยว่ากันอ่ะให้ต้าดูก่อน
ค่ะลองเอาตัวที่เอาที่ตัว
ต้องเชื่อ
สวยสุดนะ
อืมมันอันนี้มันลอย
ไหนอันนี้ก็ดีกว่าตัวเมื่อกี้อ่ะไหน
ลอยลอย
หันหลังมา เอาตัวนี้ดีกว่าน้องฟิงมาตาต้าเลือกให้เอาตัวนี้เออที่นาต้าถือไปจ่ายตังค์ไป
อันนู้น
พี่เขารอนานแล้ว
จ้ะ
พี่มดแฟนเขาโทรตามตั้งแต่ตอนตีสองแล้วนาต้าสาพามานี่บ่ายสองโมงครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
แขน อันนี้ก็สี่สิบสองนะคะ
มันสั้นไปลูกตัวเนี้ยตัวที่นาต้าถือให้อ่ะ
อ๋อตัวนี้เนาะ
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้คอสวยนะคะเนี่ยแบบสีส้มเนี่ยค่ะ
อืม
อืมจ้ะ
อืม อ่ะ
คู่ก็เด่นเนาะคู่บรรเย็น
อืม
ค่ะ
หายพาหลานนู่นมานี่เดี๋ยวดิ
อ๋อหลานนะคะ
ลูกสาวครับ
สวยเนาะสูงเหมือนนางแบบเลยอะใส่
น่าน
ขอบคุณค่ะ
อันไหนก็ดูดีนะ <laughs>
พอแล้วลูก
สวยไหมเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้แหละ สายตาครีเอทีฟเชื่อนาต้าผ่าน
ไม่ค่อยเชื่อเลยพอพูดอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเชื่อ
อ่าถามพี่มดพี่มด ผ่านไหมเนี่ย
เอาตัวนี้ตัวนี้
พอดีตัวเออ
สวยสุดเลยค่ะพี่มดตัวนี้เนาะ
ตัวนี้นะ
น่ารักเออเออไปกลับบ้านป้าพายกให้ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ไป
กลับมา ว่าเหรอ
มาหรอ มาหรอเขาตาแจ้งตำรวจไปจับทำไงนะเขารู้จักนาต้าอยู่
น่ารักเนาะ
นะก็เดี๋ยวไปต่อนะจ่ายตังค์ให้สาวอาสาวสวยก่อนนะครับสาวสวยก็
นะคะสาวสวย
มีเสื้อหนึ่งตัวอ้าวลูก เขาลดให้เจ็ดร้อยนาน มือไม่ออกครับ อยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไหนไม่เคยหวัดดีวันวันดีวันนี้วันแรกนะเอ้ยไม่เคยขอบคุณคุณน้าเลยนะซื้ออะไรตั้งหลายอย่างเนี่ยเพิ่งจะมาหวัดดีเนี่ยเออนั่น อ่าทุกคนนะครับไปกันนะครับนะน้องได้เสื้อแล้วถูกใจสาวฟิงค์แล้วนะครับ
เออ
สงสัยใช่ไหมจะทำอะไร
กาดกาดวันนี้เขามีกาดนี
น่ารู้อีกนี่โอ้ดูลูก
่
พรุ่งนี้เข้าไม่ได้นะเพราะของมันจะขายเต็มถนนแล้วเยอะมากด้วย
อืม
เดี๋ยวเด็กเด็กเด็กกรุงเทพต้องมาดูนะ ชวนเจมดมาดูดีกว่า
เขาเพิ่งเริ่มตั้งเองนะ
เขาตั้งเย็นไงแล้วก็ขายของตอนเช้าไง
อืม
ก็มีทุกอย่างอยากกินอะไรไหม
หิวข้าวดีตอนนี้
ป้าเดี๋ยวไปกินข้าว
มีผลไม้เต็มเลย
อืม รถก็เยอะส่วนใหญ่ก็มันก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะมันก็ได้อยู่แหละมีดเมิดอะไรเงี้ยอาหารไทยใหญ่ก็มีเงี้ย
อืม
หมูจุ่มชาบูก็มีไว้ตรงนี้
<laughs>
ของป่าก็มีนะปลาโอ้ยเขาจะมาแล้วเขาจะจอดวะน่ะ
อืม
เขาก็จอดเขาก็จอดกันถนนเลย
มะปรางเยอะมาก
อืม นี่มันทางขวาเลย
อืม
ผลไม้เยอะแล้ว โอ้ดูปลาเต็มเลย อ่ะตัวนี้จะเป็นพวกผักพวกอะไร อลังการงานพวกเตอร์พรุ่งนี้ก็ขายจะขายอยู่แต่ว่า ขายแล้วตอนเย็นนี่แหละของเยอะไหม
เยอะอยู่
ไป
อืม
ค่อยไปเลยจะชนตูดรถรถเข็นก็ไม่ได้ลูกเขาจอดขวางถนนกันเลย
ฝั่งนี้ก็มี
ต้องใจเย็นๆลูก
อืม
นะ
มีตลอดทางเลยนะเนี่ย
หนูเปิดตัวบันไดตกกระจกลงก็ได้ลูก ไม่กินอะไรก่อนนะ อยากกินอะไรแปลกๆอยากกินอะไรออกหน้าจอดให้หน่อยจอดแล้วเดินมาดูได้ โอ้ ยาวไหม
ยาว
ยาวยาวยาว อ่า ยาว
หมดแล้ว
หมดแล้วปะ อาหารไทยใหญ่ร้านเดิมนะลูกอร่อยไหมวันนี้กินอะไรไหนบอกหน่อย
อืม เรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว
ซีเจ
ดีจ้า
อืม
ดีจ้า
แต่ว่ามีทีเด็ดเธอนี่ อะไร
ข้าวเกรียบ
อะไรโทฟูทอด
อืมคนไทยเรียกข้าวเกรียบนั่นแหละ
เอา ชิมชิมเบิ้งชิมเบิ้ง อื
อืม
มเนี่ยหมวกปิดนะถ้าแปะอะไรนะเปิดหน่อยดิเออเหนื่อยอ่ะ
อืม
เออ
อร่อย
อร่อยนะอร่อยมากก็ดูข้าวเขาจะหมดแล้วเนี่ย
หอมด้วย
ไปอะไรกินก่อนนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเป็นคนดีไง ดูแลดูแลหลาน <laughs> นั่งจัดการยังไม่เสร็จ
หิวไม่ไหวแล้ว
เออเหนื่อยไหมอยู่กับนาต้า สุดๆสนุกไหมอยู่กับนาต้า สุดๆ ให้เขากินก่อนครับดูหน้าตาเขาไม่รับบุญแล้วนะ
กินกินกิน
ถ้าทาง ถ้าทางจะมีเด็กลาออกในในเดือนนี้
บายบาย
<laughs> บายบายนาต้าหนูบายบายแล้ว
ความสุขคือการเดินทาง